ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เติมเงินโคตรถูกนะครับ ถูกลงไปอีกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นะ แพ็คใหญ่ 2949 นะครับ 2,949 บาทนะครับ แพ็ค SM 599 ครับ แล้วก็แพ็ค L อีก 1,175 แล้วก็ XL 2350 นะครับเพื่อนๆ ดู VIP ครับ ปกติมัน 250 VIP อ่ะ ถูกลงไปอีกครับ 230 โคตรโหดอะครับนะ ถูกมากเลยนะครับนะ ถ้าใครสนใจก็นี่เลยนะครับ อันนี้คือเฟซพี่เขานะครับ นี่เลยทักไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่พิมพ์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ จะได้ทักไปถูกนะครับเพื่อนๆนะ บอกพี่เขาว่ามาจากช่อง MIE มีส่วนลดให้แน่นอนนะครับนะ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ ทั้ง 35 ท่านนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาถึง 35 ท่านแล้วนะครับ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ขอเข้ามาได้นะครับนะ ส่วนใครที่อยากมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ รายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับนะ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับ ไม่ใช่ทักไลน์มานะครับ อ่านดีๆก่อนนะครับนะ นี่ครับรายชื่อตามนี้เลยนะครับสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราเลยนะครับ นี่เลยนะครับ รายชื่อตามนี้เลยนะครับ มีไลน์กลุ่มให้เข้านะครับ มีคุยสนุกสนานเฮฮานะครับ มีคน on 10 คนนะครับ วันนี้ถ้าเป็นวันจันทร์อ่ะคน on ประมาณ 20 คนนะครับนะ วันนี้คนก็น้อยลงนะครับ เพราะว่าวัยทำงานนะครับ ไม่มีวอลไม่มีอะไรเลยนะครับนะ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับ รักทุกคนครับไปโอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาฟาร์มนะครับ ขยะแพงนะครับ เป็นขยะไอเชือกนะครับ นี่เชือกตัวนี้เลยนะครับ นี่เค 450 ครับเพื่อนๆเฮ้ยฟาร์มตรงไหนนะครับ เชือกนะครับ เพราะว่ามอนมันเกิดห่างกันเยอะมากเลยนะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำตรงนี้เป็นที่ใหม่นะครับ มันจะ drop ไปไอสารสีเขียวนี้ด้วยนะครับ ราคาก็น่าจะขายได้นะครับ เพราะว่ามันเกิน200ถ้าเกิน200ขายได้หมดครับ ผมจะเอามาวางไว้ข้างนอก2อันนะครับ2อันนี้นะครับนะลุ้นการ์ดด้วยนะครับเพื่อนๆการ์ดนี้โคตรแพงเลยนะ การ์ดนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าแพงมากนะครับ จุดที่ผมฟาร์มนะครับเพื่อนๆนี่จุดนี้เลยนะครับ นี่เลยครับ เป็น map แดงนะครับจุดนี้เลยนะครับเนี่ยผมจะล็อก2ตัวนะครับยิงเจ้าหุ่นยนต์แล้วก็ผีเนี่ยครับผีน้อยเนี่ยเอ้ยไปหลงยิงนะครับโอ้โห240 stamina นะครับเป๊ะๆเลยนะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับเพื่อนๆสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมจะใส่เป็นการ์ด การ์ดคิ damage 10% นะครับ มา ถ้าใครมีการ์ดขนาดกลางก็ใส่การ์ดขนาดกลางได้นะครับ มันสามารถกดธาตุไฟได้นะครับเพื่อนๆนะ ผมก็จะใส่ ประดับผมก็ใส่เป็น <laughs> อันนี้คือเซตล่าบอสนะครับผมไม่ได้ถอดเลยนะครับเพราะว่าเลือดมัน 200,000 เองนะครับ damage เพื่อนๆน่าจะล้นอยู่แล้วนะครับแล้วมันกดธาตุไฟได้นี่ผมบอกเลยว่ายิ่งล้นนะครับนะประมาณนั้นนะครับ ทุกอย่างเป็นในเซตของไอ้ ล่าบอสนะครับผมยังไม่ได้ถอดเลยนะครับ นะ โอเคนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น <laughs> โอ้โหยังไม่ได้ถอดอะไรเลยนะครับ ผมจะกินเป็นเด็ก2แล้วกัน แล้วก็ AGI 2เท่านี้ก็พอแล้วนะครับ อ๋อผมต้องขี่หมาด้วยนะครับไม่เป็นไรนะกินแค่นี้ก็พอละ กดโซ่คูณ4ไป2อัน โอเค แล้วก็กดธาตุไฟไป4โอเคนะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆยิงเลยนะครับล็อก2ตัวเลยนะครับ สบายนะครับอุ้ย โอ้มอนเยอะนะครับเนี่ย มอนเยอะครับเพื่อนๆฟาร์มสบายเลยนะครับไม่มีคนด้วยนะครับ ไม่มีคนเลยผมบอกเลยนะครับไม่มีคนเลยฟาร์มแบบเงาๆคนเดียวอะครับ นะปล่อยคลิปนี้ลงไปไม่รู้ว่าจะมีใครมาฟาร์มหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะทำไมมันเงียบอย่างนี้ นะทำไมแมตช์นี้มันเงียบอย่างนี้นะครับหรือว่า ยังไม่มีใครรู้อุ้ยดูขยะครับแป๊บเดียว40แล้วครับ เฮ้ยไวมากครับ เดี๋ยวผมต้องกินอาหารวิ่งไวก่อนนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ <coughs> ผมขอกินอาหารวิ่งไวก่อนนะครับ เอาตัวไหนเนี่ยนี่5ดาวเลยนะครับ เพราะว่าถ้า damage เพื่อนๆล้นแล้วกินอาหารวิ่งไวเลยนะครับ เพราะว่าเลือดมันแค่200,000เองนะครับ เนี่ยเราก็จะวิ่งไวขึ้น เห็นไหมครับ ผมกินอาหารวิ่งไวผมก็ยังยิง one hit ได้อยู่ เพราะว่ามันเป็นธาตุไฟครับเพื่อนๆกดยิงยังไงก็ตายนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้แป๊บเดียวได้50 60แล้วครับ เฮ้ยเงินล่ะเงินได้100,000แป๊บเดียวโอ้โห สุดยอดครับเพื่อนๆ อาจจะเป็น แหล่งที่สถานที่ใหม่นะ ผมยังไม่เคยมาฟาร์มเลยนะครับอันนี้คือครั้งแรกที่ผมไป ย้ายมาจากบาตารุแล้วมาหาฟาร์มตรงนี้นะครับนะ ครั้งแรกเลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผมจะเดินมานะครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่ใหม่ครับ ผมจะเดินมาตั้งแต่เมืองพรเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่มาไม่เป็นนะ มอนมันติดกันนะผมว่าแต่มันอาจจะติดกันแบบ ต้องเดินนะครับ อันนี้คือผมเดินเท่าไหร่เนี่ย190นะครับผมวิ่งอยู่190นะ มันล็อกขาไว้อะ พยายามยิง one hit นะครับเพื่อนๆถ้ายิงหลายฮิตอ่ะ มันจะล็อกขาเรานะครับ แล้วเราก็จะเสียเวลานะครับ ผีน้อยการ์ดตกให้ผมเถอะใบละ 4M นะครับตรงเนี้ยแพงมาก โอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูครึ่งหลังกันนะครับว่า เราจะได้เงินกับขยะเท่าไหร่นะครับนะมาบวกลบกันนะครับว่าคุ้มไหมตรงนี้นะครับไป let's go โอเคนะครับก็มาถึงช่วงครึ่งหลังแล้วนะครับเพื่อนๆฟาร์มจูนแดงเลยนะครับพอดีลืมนะครับ <laughs> นอนหลับนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ เพื่อนลองเดานะครับว่าได้เงินเท่าไหร่แต่ขยะเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วขยะได้ 2,700 เคเถื่อนเกิน อีกไอ้ ขี้เขียวๆนี่ได้ 1,500 นะครับ เงินสดโอ้โห เฮ้ยขยะโอ้โห ขนลุกอะครับทำไมได้เยอะจัง เดี๋ยวลองไปขายดูครับ เฮ้ยผมขนลุกเลยครับ ทำไมมันได้เยอะจังอะ สุดจัดครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเอาพ่อค้าขายนะ เถื่อนเกินนะครับ เฮ้ย โอ้ได้600,000ครับ 2MC ได้ 2MC ครับ อันนี้อะไร อันนี้คือบอกเลยว่าผมไม่เคยมาฟาร์มตรงนี้นะ เห็นไหม10,000 ตัวโอ้ผมยิง10,000 ตัวเลยนะครับ <laughs> โหดเกิน มาดูขยะครับ <coughs> เงินสดได้ 2MC ใช่ไหมครับ ขยะผมบอกเลยว่าขายออกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมตอนมาผมเห็น202ตอนนี้ขึ้นมาเป็น205แล้วนะครับ ได้อีก3ก็ 2M7 4 5 6 7 2M7 ครับ กับอีกอันหนึ่ง 2M7 ตีไป7 8 9 4M วันละ 4M ครับเพื่อนๆ โอ้ วันละ 4M เย็ดเค ฟาร์มวันละ 4M เลยนะเนี่ย สุดจัดครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าสุดมาก สุดยอดครับ โอ้โหดึงก็ไม่ได้นะครับอันเนี้ย ดึงยังไงก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ให้ผมถือเอ้าไม่มีคนวางเลยเหรอ ไม่มีคนวางเลยนะครับเขาน่าจะไม่วางกันนะใครจะไปวาง <laughs> อย่าลืมไปทำไอ้อันนี้นะครับไม่รู้ส่วนไหนนะ โอเคครับคลิปนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปเพียง เท่านี้นะครับจบด้วยไฮไลท์เดินไปนะครับนะไป let's go